สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์ระหว่างสงครามยูเครนรัสเซียก็ดูจะดีขึ้นมากๆเลยถูกไหมเรียกได้ว่ามีการลดการต่อสู้กันอย่างมีนัยสำคัญนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าการเจรจาสงบศึกหาสันติภาพเนี่ยก็ดูจะใกล้บรรลุผลเต็มทีแล้ว แล้วก็ในวันนี้เองเนี่ยก็มีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่อาจจะทั้งน่าปลาบปลื้มแล้วก็น่าเศร้าโศกเกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือการคืนโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลให้กับทางยูเครนนั่นเอง ซึ่งปัญหาเนี่ยไม่ได้มาจากแค่การที่ว่าเฮ้ยใกล้จะตกลงกันได้แล้วนะครับ แต่ปัญหานี้เองเนี่ยโชว์ให้เห็นเลยว่าความอันตรายจากกัมมันตภาพรังสีนั้นรุนแรงขนาดไหน เพราะว่าหนึ่งในสาเหตุเลยที่รัสเซียเนี่ยจำเป็นต้องคืนโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลเนี่ยให้กับทางยูเครน เพราะว่าทหารรัสเซียเองเนี่ยก็หนีออกมาด้วยเหมือนกันนะครับ หลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้ไปเข้ายึดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นี้มาเป็นเวลาเดือนหนึ่งเลยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับทหารรัสเซียก็คือทหารรัสเซียที่ลาดตระเวนอยู่ตรงนั้น หรือรวมไปถึงทหารที่ประจำการอยู่เนี่ยก็ต้องมีการขุดบังเกอร์เตรียมตัวอะไรไว้ถูกไหมเลยครับ ส่วนในทางการดูแลโรงไฟฟ้าเนี่ยก็มีการดูแลอะไรก็ว่ากันไป แต่ทีนี้เองเนี่ยด้วยความที่ว่ากัมมันตรังสีที่เชอร์โนบิลเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะ แล้วมันก็แพร่ไปในหลาย ๆ จุดมากๆ โดยที่อาจจะยังไม่ได้มีการวัดครบทุกจุดอะไรแบบนี้ ก็มีจุดที่กัมมันตรังสีเนี่ยเยอะมากๆอยู่ ถ้าหากไปทำงานในเขตโรงไฟฟ้าเนี่ยโดยปกติแล้วก็จะมีการใส่ชุดป้องกันอะไรแบบนี้ถูกป่ะ แต่ทหารที่ขุดบังเกอร์อยู่ข้างนอก ประจำการอยู่ข้างนอกเนี่ยตั้งป้อมอยู่ข้างนอกกับพวกเขาไม่ได้ใส่ชุดป้องกันกัมมันตรังสีอะไรนะครับ นั่นทำให้เกิดอาการป่วยเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย และทำให้ทหารเนี่ยต้องหนีออกมาจากพื้นที่ตรงนั้น ก็เรียกได้ว่าในตอนนี้นะณปัจจุบันนี้เนี่ยมีการส่งคืนโรงไฟฟ้ากันแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าอันนี้ก็น่าจะทำให้ประเด็นตรงนี้ปลอดภัยขึ้นมาหน่อย แต่สิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้ก็คือ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเหล่าทหารที่ได้รับกัมมันตรังสีมากๆในจุดบางจุดไปนั่นเอง พวกเขาเนี่ยป่วยขึ้นมาทันทีเลย มันป่วยทันทีขนาดนั้นเลยเหรอเวลาเราโดนกัมมันตรังสีเนี่ยวันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าเจาะลึกในจุดนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับ คือเรียกได้ว่าเราอาจจะเห็นป่วยแป๊บหนึ่งเนี่ยรีบออกมาเลย เราอาจจะคิดว่ามันปลอดภัยแล้วนะ แต่จริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้ปลอดภัยเลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่มนุษย์เนี่ยได้โดนกัมมันตรังสีแบบเยอะๆในรวดเดียวเข้าให้เนี่ย คือถ้าปกติเราแบบเอ็กซเรย์อะไรแบบนี้มันก็โดนแหละ แต่มันในปริมาณที่น้อยมากๆ ถ้าเราโดนรอบเดียวเยอะๆเลยเนี่ย เราจะเกิดอาการที่เรียกกันว่า acute radiation poisoning ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็น สี่ เฟสด้วยกันนะครับ เฟสแรกเนี่ยก็คือ prodromal นะครับผม เราโดนปุ๊บเนี่ย อุ๊ย เราจะมีอาการออกมาทันทีเลย แบบว่ามีทันทีในไม่กี่นาทีนั้นน่ะ หรือไม่กี่วันต่อจากนั้น อันนี้ก็แล้วแต่คน แต่แบบว่าเราจะเจ็บป่วยท้องเสียอ้วกท้องร่วงเบื่ออาหาร อาการเนี่ยคืออาการเบื้องต้นนะครับผม แต่ทีนี้เองเนี่ยหลังจากผ่านไปนะครับผม เมื่อเราได้ออกมาแล้วอยู่ในเขตปลอดภัยแล้ว หรือว่าได้รักษาตัวแล้วเนี่ยอาการก็จะดูดีขึ้นนั่นเองนะครับ อารมณ์เหมือนว่าเราหายจากหวัดอะไรแบบนี้ นี่คือ stage ที่สอง นั่นก็คือ latent นั่นเองครับ แต่จากนั้นเองเนี่ยนะครับผมอาการของกัมมันตรังสีเนี่ยมันน่ากลัวมากๆเลย เพราะว่ามันทำลายระดับอะตอมเลยถูกไหมนะครับ มันก็จะดีอยู่ไม่นานเลยครับผมแล้วมันจะเข้าสู่เฟสที่สามนั่นเองนะครับนั่นก็คือ manifest illness ก็คืออาการเจ็บป่วยที่แท้จริงเนี่ยจะโผล่ออกมาแล้วและในจุดนี้แหละครับคือจุดที่จะป่วยหนักมากๆอาการหนักมากๆเพราะฉะนั้นเองทหารที่โดนไปตอนนี้เนี่ยเฮ้ยถูกส่งตัวไปรักษาแล้วก็จริงแต่อาการที่แท้จริงเนี่ยมันยังไม่เปิดเผยออกมามันต้องรอเวลาก่อนนั่นเองครับแล้วพอเข้าสู่อาการเปิดเผยอาการออกมาแล้วเนี่ยมันจะหนักมากๆเลยนะครับซึ่งจะนำไปสู่เฟสที่สี่นะครับผมก็คือต้องรักษาละเราจะดูว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับอาการของเฟสที่สี่เนี่ยนะครับผมมีอยู่สองอย่างก็คือเราฟื้นตัวมาได้หรือไม่ก็ตายนะครับเท่ากับว่าเดี๋ยวจะต้องมีทหารเนี่ยที่อาการตอนเนี้ยเฮ้ยเหมือนจะป่วยไปวันนึงแล้วอะแต่แบบเฮ้ยหายไป สองสาม อาทิตย์หรือสองเดือนเลยไม่ได้เป็นอะไรแต่จู่ๆล้มป่วยขึ้นมาแล้วเกิดอาการตายอีกซึ่งคาดว่าตรงนี้เองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีออกข่าวมาเยอะอาจจะไม่ได้มีการตีพิมพ์ออกมาเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ต้องถูกปิดข่าวเอาไว้นะครับแต่ถ้ามันเกิดขึ้นว่ามีทหารได้รับกัมมันตรังสีเยอะแบบนี้จริงๆเนี่ยนี่คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมและการทำลายระดับเซลล์เนี่ยรักษาได้ยากมากๆหรือในบางเคสเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นไปไม่ได้เลยทำได้แต่บรรเทาอาการความเจ็บปวดเท่านั้นก็เรียกได้ว่าขอแสดงความเสียใจนะครับกับทหารผู้โชคร้ายที่ได้รับกัมมันตรังสีไปแล้วด้วยนะครับผมอันนี้ก็เรียกได้ว่าแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะในบางคนเนี่ยก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะครับแล้วก็ในจุดนี้เนี่ยถ้ามีการรายงานข่าวออกมาเนี่ยจะเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะครับเราจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆกันแน่แต่ในความเป็นจริงแล้วก็คงจะไม่น่ามีการรายงานข่าวออกมาหรอกนะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยเราอยากจะบอกให้ทุกคนนะเสพข่าวด้วยความระมัดระวังด้วยนะเพราะว่าเรื่องจริงเรื่องปลอมเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมตอนนี้เองเนี่ยก็สิ่งที่ยืนยันได้แล้วก็คืออ่ะรัสเซียเนี่ยยอมส่งคืนโรงไฟฟ้าแล้วนั่นเองก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันต่อนะครับว่าการเจรจามุ่งสู่สันติภาพนั้นจะมาเมื่อไหร่ในวันนี้เราคงได้มาเล่าถึงชะตากรรมของทหารอันโชคร้ายที่ได้มาตั้งป้อมปราการเนี่ยโอ้โหอยู่ใกล้ๆรอบๆเชอร์โนบิลโดยที่พวกเขาไม่รู้ถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานมาหาตัวเขาและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมที่เราได้เอามาฝากกันในรายการ Mystery World ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้ลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ